สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น สี่ไต ที่วัดสันก้างปลา และกาดเจ้าเขิน ชุมชนบ้านสันก้างปลา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กิจกรรมในงานก็จะมีขบวนแห่ มีการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ มีนิทรรศการ มีการออกร้าน มีขันโตกสี่ไต กาดชาวเขิน มีการขายผักปลอดสารพิษ รวมทั้งมีสินค้าผลิตภัณฑ์จากชุมชนค่ะ งานนี้จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลตำบลสันกำแพง ร่วมกับชุมชนไทยเขินบ้านสันก้างปลาค่ะ ชาวไตใหญ่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำตามหุบเขา ด้านหลังของเมืองมักจะเป็นเชิงเขาหันหน้าเข้าทุ่งนา ชีวิตของชาวไตใหญ่ถูกกำหนดด้วยฤดูกาลที่กำหนดวิถีชีวิตการทำงาน การประกอบพิธีกรรม และประเพณีทางศาสนาต่างๆ การกินนิยมกินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลัก อาหารที่รับประทานส่วนใหญ่ประกอบด้วยผัก ใช้น้ำมันงาในการปรุงอาหาร อาหารนิยมปรุงมาจากถั่วเน่า อาหารส่วนใหญ่ปรุงมาจากพืชผักหรือยอดไม้เป็นส่วนใหญ่เรียกได้ว่าเมื่อได้รับประทานอาหารไตใหญ่แล้ว ไม่ต่างจากการทานยาสมุนไพร ในอดีต ชาวไตเขินบางส่วนได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอำเภอเมือง และอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ชาวไตเขินกลุ่มนี้มีความสามารถในงานด้านหัตถกรรม เครื่องเขิน และเครื่องเงิน ชาวไตเขินรับประทานข้าวเหนียวเช่นเดียวกับชาวไตลื้ออาหารขึ้นชื่อคือข้าวซอยน้อยหรือข้าวซอยอ่อน ส่วนอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไตเขิน คือแกงผักแว่น ไส้อั่ว น้ำพริกข่า ข้าวต้มหัวงอกค่ะ ชาวไตยองเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ยองที่ใช้เรียกคนไตลื้อที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ในเมืองยอง อำเภอหนึ่งของเมืองเชียงตุง รัฐฉาน ประเทศเมียนมาการกินนิยมอาหารประเภทน้ำพริก แกง ต้ม นึ่ง ปิ้ง หมก ย่าง ที่ทำจากพืชผัก สัตว์เลี้ยงในบ้าน เช่น แกงแคไก่ แกงหยวกกล้วย แกงอ่อม น้ำพริกนึ่ง รับประทานกับข้าวเหนียวเป็นต้น งานประเพณีของชาวไตยอง แสดงถึงวิถีชีวิตและสังคมเกษตรที่หลงเหลืออยู่ทั้งการทำนา ทำสวนลำไย การแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ โดยผ่านทางประเพณีทางศาสนา เช่น การสรงน้ำพระธาตุ การทำบุญสลากภัต การฟ้อนผี การรดน้ำดำหัว และพิธีเลี้ยงบูชาใจบ้าน ชาวไตลื้อมีชีวิตที่คล้ายกับชาวไทยหรือชนเผ่าอื่นในภูมิภาค การกินเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ทานข้าวเหนียวเป็นหลัก ประกอบจากผักหรือพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หาได้ง่าย เช่น เห็ด หน่อไม้ ไข่มดแดง ใช้พริกแดงเป็นเครื่องปรุงหลัก ถ้าเป็นอาหารประเภทหน่อไม้จะใส่น้ำปูลงด้วย อาหารของชาวไตลื้อจะไม่ค่อยมีส่วนผสมของไขมัน ชาวบ้านปลูกข้าวเป็นหลัก โดยใช้น้ำฝนและน้ำเหมืองฝาย ถ้าปีใดมีน้ำเพียงพอก็จะปลูกพืชอื่นๆ เช่น ถั่วเหลือง พริก กระเทียม หมุนเวียนแทนข้าว ศิลปะที่โดดเด่นของชาวไตลื้อ คืองานผ้าทอไตลื้อ นิยมใช้ผ้าฝ้ายทอลวดลายที่เรียกว่าลายเกาะ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าลายน้ำไหลนั่นเองค่ะ